อันดับแรกแนะนำก่อนว่าธุรกิจของเราทำอะไรบ้างคะ
ทาง เอ ที พี สามสิบ นะครับเราก็เป็นธุรกิจที่เรารับขนส่งพนักงานนะครับให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับอยู่ในพื้นที่ทางภาคตะวันออกนะครับตอนนี้ก็ขยายไปในพื้นที่ภาคกลางบางส่วนครับ
ค่ะ
ค่ะ
อืม
อ่าฮะอ่าฮะโอเคแสดงว่าสัดส่วนรายได้ของเราก็หลักๆเลยมาจากการบริการตรงนี้ถูกต้องไหมคะ
ถูกต้องครับเป็นการขนส่งพนักงานให้กับโรงงานอุตสาหกรรมนะครับ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ค่ะโอเคมองภาพรวมเศรษฐกิจปีนี้โดยรวมมองเป็นยังไงบ้างคะในประเทศ
ภาพรวมเศรษฐกิจปีนี้เนี่ยก็มองว่าในในประเทศเราน่าจะ recover จากเรื่องของการแพร่ระบาดโควิดมาพอสมควรนะครับโรงงานอุตสาหกรรมก็เริ่มมีการมาก่อสร้างมากขึ้นโรงงานที่มีอยู่แล้วก็เริ่มมีการใช้กำลังการผลิตมากขึ้นนะครับแต่ที่
ค่ะ
ค่ะ
มีส่วนบนก็คือเป็นเรื่องของการส่งออกนะครับที่เราก็กำลังดูว่าอาจจะมีผลกระทบต่อภาพเศรษฐกิจของของบ้านเรามากน้อยแค่ไหนนะครับ
อืม
ค่ะอือฮึอือฮึแล้วการลงทุนของผู้ประกอบการล่ะคะเป็นอย่างไรบ้าง
การลงทุนตอนนี้เนี่ยเห็นมีโรงงานอุตสาหกรรมนะครับโดยเฉพาะจากทางกลุ่มนักลงทุนประเทศจีนนะครับเข้ามาลงทุนในในส่วนของนิคมอุตสาหกรรมค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะ
ค่ะ
อือฮึอือฮึแล้วการรับส่งพนักงานล่ะคะ
การรับส่งพนักงานตอนนี้เนี่ยเริ่มมีการใช้กำลังการผลิตมี overtime เนี่ยมากขึ้นนะครับ
ค่ะ
อืม
ในในอุตสาหกรรมนะครับ
ค่ะ
ก็ก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าจะดีขึ้นกว่าปีที่ผ่านมาครับ
อืมค่ะลูกค้าเรานี่อยู่ในกลุ่มไหนบ้างคะ
ลูกค้าของ เอ ที พี สามสิบ เราค่อนข้างที่จะกระจายอยู่ในหลายๆภาคอุตสาหกรรมนะครับกลุ่มใหญ่แน่นอนก็สอดคล้องกับอุตสาหกรรมประเทศไทยก็คือชิ้นส่วนยานยนต์นะครับมีพวกกลุ่มปิโตรเคมีกลุ่ม refinery นะครับกลุ่มเครื่องใช้ไฟฟ้ากลุ่มอิเล็กทรอนิกส์ก็ค่อนข้างหลากหลายอุตสาหกรรมครับ
อื
อืมค่ะ
มค่ะโอเคก็มีเกือบทุกทุกเกือบเกือบ segment เนาะ ค่ะสัญญาและการให้บริการล่ะคะเป็นอย่างไร
ก็สัญญาตอนนี้นะครับเรามีลูกค้าอยู่เนี่ยประมาณสักหกสิบห้ารายนะครับส่วนมากก็จะเป็นสัญญาในระยะยาวนะครับถ้ามีการลงทุนรถใหม่ก็เป็นสัญญาระยะเวลาประมาณสักห้าปีนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเรามีมูลค่าสัญญาที่ที่อยู่ในมือเราเนี่ยสักประมาณ สองพัน สองพันหกร้อย ล้านนะครับรับรู้ไปแล้วเนี่ยสักประมาณ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ล้าน
ค่ะ
แล้วก็เป็นตัวเลขที่คาดว่าน่าจะรับรู้ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนี่ยสักประมาณ เจ็ดร้อยยี่สิบ ล้าน
อืมค่ะค่ะอ่ะฮะส่วนใหญ่เป็นสัญญากี่ปีอะคะเป็นระยะยาวหรือระยะสั้น
เป็นสัญญาห้าปีซะส่วนมากครับ
อื
อืม
มค่ะค่ะคู่แข่งในธุรกิจนี้มีเยอะไหมคะ
จริงๆแล้วผู้ประกอบการที่ให้บริการขนส่งพนักงานมีค่อนข้างเยอะนะครับ
ค่ะค่ะ
มีตั้งแต่บริษัทที่เป็นบริษัทขนาดเล็กจนกระทั่งเป็นบริษัทที่เป็นขนาดใหญ่นะครับแต่ว่าเป็นบริษัทที่จดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นี่น่าจะ
ค่ะ
มีอยู่หนึ่งหรือสองบริษัทแค่นั้นนะครับ
ค่ะ อือฮึอือฮึถ้าถ้าเป็นนับเป็น Market Share นี่เราอยู่ระดับที่ประมาณเอ่อลำดับแรงค์ไหนอะคะ
คือจริงๆ Market Share เนี่ยเนื่องจากตลาดมีความกว้างมากนะครับแล้วก็สัดส่วนของเราเนี่ยถือว่าน้อยมากครับผมยังยังไม่ได้มีการคำนวณเป็น
ค่ะ
Market Share ที่ชัดเจนนะครับ
ค่ะ อืมอ่ะโอเค
น่าจะเป็นหลักตัวเลขตัวเดียวเลยครับ
ค่ะ อ่าฮะอ่าฮะตอนนี้เราเรามีรถให้บริการกี่คันนะคะ
เอ่อตอนนี้เนี่ยเรามีรถให้บริการอยู่ประมาณสักหกร้อยแปดสิบคันนะครับ
อืม
ก็แบ่งเป็นรถบัสแล้วก็มินิบัสเนี่ยประมาณสักสามร้อยกว่าคันแล้วก็เป็นรถแวนและรถตู้เนี่ยประมาณสักสามร้อยกว่าคัน
ค่ะ
ค่ะ
อืมอืมโอ้รถเยอะพอสมควรเนาะมีรถไฟฟ้าด้วยนี่ใช่ไหมคะ
อ่าเริ่มที่จะนำรถไฟฟ้ามาใช้ตั้งแต่ปีที่แล้วนะครับ
อืม
ค่ะ
ก็ทยอยรับเอาเข้ามาใช้ครับ
ค่ะ
ค่ะ
เล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมคะรถไฟฟ้าที่เอามาใช้เป็นยังไงบ้างผลตอบแทนเป็นยังไงกระแสดีไหม
รถไฟฟ้าในการทดลองนำมาใช้ในล็อตแรกนะครับเราก็เอามาใช้ในจำนวนห้าคันแล้วก็วิ่งโดยเฉลี่ยแล้วเนี่ยประมาณสักวันละสองร้อยกิโลเมตรนะครับก็มีการชาร์จไฟทั้งในส่วนของเราตั้งสถานีชาร์จเองแล้วก็เอาไปใช้สถานีชาร์จที่เป็นสาธารณะนะครับ
ค่ะ
ก็ที่ผ่านมาเรื่องของคุณภาพตัวรถก็ถือว่าไม่มีปัญหาในระหว่างการใช้งานมา ตลอดปีที่ผ่านมานะครับส่วนเรื่องของ
ค่ะ
consumption ที่ใช้เนี่ยก็ถือว่า มีอัตราการประหยัดค่าใช้จ่ายเนี่ยมากกว่ารถน้ำมันอยู่ตามเป้าที่เราตั้งไว้นะครับ
ค่ะ อืมมันช่วยได้เยอะไหมคะ
ราคาเนี่ยจริงๆแล้วช่วยได้เยอะครับแต่ว่าราคาตัวรถเนี่ยก็ยังมีต้นทุนที่ที่สูงกว่ารถน้ำมันอยู่บ้างพอสมควรครับ
ค่ะค่ะอ่าฮะแล้วเราวางแผนยังไงบ้างจะต้องเพิ่มไฟฟ้าอีกไหมหรือว่ายังไงคะ
อืมค่ะ
คือตอนนี้เนี่ยเรามีตัวเลขที่ชัดเจนแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเรามีฟรีซที่จะบอกลูกค้าได้ละว่าโอเคถ้าปริมาณการใช้รถแบบนี้เนี่ยจะได้รับผลกระทบ ในเรื่องของราคามากน้อยแค่ไหนยังไงหรือว่าจะประหยัดได้มากน้อยแค่ไหนยังไงนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็
ค่ะ
จะมีโมเดลที่จะนำเสนอให้กับลูกค้าถ้ามองในเรื่องของค่าใช้จ่ายของลูกค้าเป็นหลักนะครับ
อืมค่ะ
แต่ว่าในในปีนี้เนี่ยมันก็มีกระแสเรื่องของการที่ทางภาค ส่งออกก็คือทางยุโรปเนี่ยได้มีการบังคับใช้กฎหมายใหม่ขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะมีความจำเป็นที่จะสนใจที่จะใช้รถไฟฟ้าตรงนี้มากขึ้น
ค่ะ
อืมค่ะ
อืมค่ะเอ่อช่วยเล่าหน่อยได้ไหมคะว่าโมเดลการที่จะ มาใช้รถไฟฟ้าแล้วก็แนะนำให้กับลูกค้ารู้จักเนี่ยเราวางแผนยังไงบ้าง
คือต้องเล่าอย่างนี้นะครับถ้าสมมุติว่าผู้ส่งออกเนี่ยที่จะส่งออกไปโดยเฉพาะเริ่มต้นจากทางยุโรปเนี่ยนะครับจะมีเรื่องของการปรับปริมาณของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกในตัวสินค้าแต่ละชนิดเนี่ยให้สอดคล้องกับสินค้าที่ผลิตอยู่ในภาคพื้นยุโรปนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยผู้ประกอบการหรือว่าโรงงานอุตสาหกรรมต่างๆในประเทศไทยเนี่ยก็มีความจำเป็นที่จะต้อง ลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกให้มากที่สุดนะครับทีนี้เนี่ยการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยก็จะมีหลายๆกิจกรรมนะครับกิจกรรมที่เป็นภาคการผลิตของโรงงานนี่ก็ส่วนหนึ่งแต่
ค่ะ
ค่ะ
ว่าโรงงานเนี่ยจะต้องมีการรวบรวมทุกๆกิจกรรม หนึ่งในกิจกรรมที่มีการปล่อยก๊าซเรือนกระจกค่อนข้างเยอะแล้วก็มีผลกระทบต่ออุตสาหกรรมก็คือการเดินทางมาทำงานของพนักงานนะครับ ไม่ว่าพนักงานจะเดินทางมาโดยรถส่วนตัวหรือว่าเป็นการเดินทางมาโดยรถรับส่งของทางโรงงานเนี่ยก็จะถูกนับรวมมาทั้งหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นการที่โรงงานจัดให้มีสวัสดิการการขนส่งพนักงานเนี่ยเพื่อลดการนำรถส่วนตัวมาใช้เนี่ยจะช่วยโรงงานเนี่ยในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจกนะครับ การใช้รถร่วมกันแล้วการเปลี่ยนจากรถพลังงานสันดาปภายในมาเป็นรถพลังงานไฟฟ้าเนี่ยก็จะยิ่งทำให้การปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยลดต่ำลงไปอีกนะครับเมื่อรวบรวมตัวเหล่านี้เนี่ยไป
ค่ะ ค่ะ
ในผลิตภัณฑ์ของลูกค้าเนี่ยก็น่าจะเป็นผลดีต่อลูกค้าที่จะ คำนวณแล้วเนี่ยปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนี่ยลดต่ำลง
ค่ะ อือฮึอือฮึตอนนี้มีมีมีการพูดคุยหรือว่าเสนอโมเดลไปให้กับลูกค้าแล้วหรือยังเอ่ย
มีนะครับแล้วก็เรากำลังที่จะเริ่มทำการทดลองอยู่ก็คือในส่วนของลูกค้าที่เราทดลองใช้มาปีที่แล้วเนี่ยเราเห็นตัวเลขอย่างชัดเจนแล้วแล้วก็จะมีลูกค้าที่จะเริ่มทดลองใช้เราก็อยู่ในระหว่างการสั่งซื้อรถเพิ่มเข้ามานะครับ
ค่ะค่ะ
ก็ว่าในปีนี้เนี่ยจะได้เห็นภาพของตัวเลขที่ชัดเจนว่าการเปลี่ยนจากรถดีเซลพลังงานสันดาปภายในมาเป็นรถไฟฟ้าเนี่ยต่อการเดินทางเนี่ยจะลดปริมาณการปล่อยก๊าซเรือนกระจกได้มากน้อยแค่ไหนนะ
ค่ะ
อืม
อืม
ค่ะค่ะอ่าถ้าเราเป็นการเป็นเป็นคนนำเสนอโมเดลเนาะเรามองว่าธุรกิจเนี้ยมันมันจะตอบโจทย์ให้
ค่ะ
ATP30 ยังไงแล้วก็จะสร้างรายได้ให้เรายังไงบ้างคะ
คือจะตอบโจทย์ในแง่ที่ว่าอันที่หนึ่งเนี่ยจะต้องเป็นการลงทุนใหม่นะครับการลงทุนใหม่เนี่ยบริษัทเราเป็นบริษัทจดทะเบียนเนี่ยจะมีความพร้อมในการลงทุนแล้วก็การบริหารการเดินรถเนี่ยจะเป็นการบริหารการเดินรถที่จะต้องมีศักยภาพที่จะบริหารการชาร์จไฟนะครับเนื่องจากว่าราคาค่าไฟฟ้าในแหล่งชาร์จต่างๆเนี่ยมีความแตกต่างกันค่อนข้างมากเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเราสามารถหาแหล่งต้นทุนการชาร์จไฟที่ต่ำได้เนี่ยก็จะมีข้อได้เปรียบในในส่วนของการแข่งขันทางธุรกิจนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องของการลงทุนที่มีขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ
ค่ะ อืม อ๋อ ค่ะ
ค่ะ
แล้วก็มีการวางแผนแล้วก็มีการบริหารจัดการที่ที่มีความเป็นมืออาชีพมากกว่าปกติครับ
ค่ะค่ะเอ่อบอกจุดแข็งหน่อยได้ไหมคะทำไมถ้าลูกค้า
ค่ะ
ต้องมาเลือกโมเดลการเดินรถจาก ATP30
เอ่ออันที่หนึ่งถ้า อ้างอิงถึงเรื่องของการปล่อยก๊าซเรือนกระจกเนื่องจากว่าเราเนี่ยเป็นบริษัทจดทะเบียนนะครับเราถูกกำหนดให้ทำเรื่องของรายงาน การปล่อยก๊าซเรือนกระจกอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยรายงานเราเนี่ยจะทำให้ลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะเชื่อถือได้นะครับ
ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งจะแตกต่างกับบริษัทโดยทั่วไป
อืม
อันที่สองเนี่ยก็คือเรามีความพร้อมและก็มีประสบการณ์ในการที่จะใช้รถไฟฟ้าเพราะฉะนั้นเนี่ยเราสามารถที่จะให้คำแนะนำแล้วก็เลือกใช้รถที่เหมาะสมได้นะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อันที่สามเนี่ยเราคิดว่าเรามี partner ในหลายๆส่วนในการที่จะจัดสรรเรื่องของพลังงานนะครับไม่ว่าจะเป็นระบบโซล่าระบบ charging ต่างๆเข้าเข้ามารวมทำให้ต้นทุนในการเดินรถเนี่ย
ค่ะ
มีมีต้นทุนที่ประหยัดได้มากกว่าการที่จะใช้ระบบชาร์จในสาธารณะโดยทั่วไปนะครับสอง
ค่ะ
อืม
สามข้อนี้น่าจะเป็นตัวที่ทำให้เกิดความแตกต่างได้
อืมค่ะ
ค่ะ
อันนี้อันนี้เราทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือว่ามีการร่วมมือกับ partner ล่ะคะ
โดยเบื้องต้นตอนที่ทำปัจจุบันนี้เราทำเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับแต่ว่าถ้าจะ
ค่ะ
อืม
ขยายโมเดลต่อไปเนี่ยเราคิดว่าคงจะต้องมีการหาพันธมิตรเข้ามาเนื่องจากว่ามันก็ต้องมีความชำนาญในในแต่ละส่วนที่แตกต่างกันนะครับเช่นถ้าเรามีการต้องการใช้พลังงานค่อนข้างมากแล้วก็เราต้องการระบบโซล่าที่ที่มีประสิทธิภาพสูงเนี่ยเราก็คงจะต้องหาพันธมิตรที่มีความชำนาญในส่วนนั้นมามาร่วมในการลงทุนกับเรา
ค่ะ อืม
ค่ะ
ค่ะโอเคเอ่อในส่วนของการเติบโตหรือว่าเป้าหมายในปีนี้หน่อยค่ะนอกจากโมเดลใหม่ที่เราจะเห็นแล้วนะปีนี้เรามองการเติบโตไว้ยังไงบ้างเอ่ย
การเติบโตในส่วนของรายได้เนี่ยเมื่อกี้ถ้าเรียนว่าเราไม่ได้มีการเพิ่มลูกค้าใหม่แต่ว่าเป็นการรับรู้รายได้จาก backlog ที่เรามีเนี่ยเราก็คิดว่าเราจะมีอัตราการเติบโตอยู่ที่ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับแต่ว่าเราคิดว่าเราน่าจะมีการเติบโตในส่วนของกำไรเนี่ยในอัตราส่วนที่ที่มากกว่าในการเติบโตของรายได้
ค่ะ
อือฮึ
เนื่องจากว่าปีนี้เราคงไม่ได้มีค่าใช้จ่ายพิเศษในเรื่องของการปรับปรุงสภาพรถนะครับแล้วก็
ค่ะ
ค่ะ
ข่าวดีที่ทางรัฐบาลเนี่ยได้มีการ ยืนราคาน้ำมันดีเซลที่สามสิบบาททีแรกก็บอกว่าตามเดือนเห็นบอกว่าจะจะยืนได้ตลอดทั้งปีก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับบริษัทนะครับ
ค่ะค่ะ อื
ค่ะ
มอ่ะแสดงว่าในปีนี้น่าจะเป็นภาพที่ดีของ ATP30 ใช่ไหมคะ
เราคาดหวังไว้เช่นนั้นนะครับ
ค่ะค่ะโอเคสุดท้ายค่ะให้ทางผู้บริหารฝากอะไรถึงนักลงทุนหรือว่าคนที่อยากรู้จักเรามากขึ้นค่ะ
ครับผมก็ต้องเรียนว่าทางนักลงทุนนะครับปีนี้น่าจะเป็นปีที่มีความผันผวนในระบบเศรษฐกิจของบ้านเราค่อนข้างมากนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยทางบริษัทก็พยายามที่จะให้ข้อมูลนะครับให้กับทางนักลงทุนก็ขอให้ติดตามข้อมูลข่าวสารในหลายๆช่องทางของทางบริษัทนะครับเพื่อพิจารณามูลค่าที่แท้จริงของบริษัทต่อไปครับ
อืม
อืมค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะวันนี้ขอบพระคุณทางผู้บริหารมากๆค่ะที่ร่วมพูดคุยกับบอลแล้วก็อาจารย์แม่ในรายการวันนี้ขอบพระคุณค่
ค่ะ ขอบพระคุณ
ค
ะ
ค่ะ
รับขอบคุณมากครับ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ